อยู่เป็นกำลังแรงใจให้พี่ให้น้องเฮา ไปทางลำธรรมพรศิลป์พุ้นกับ โอ้ย คักบ่หยอกพี่น้อง ของลูกลิ้น โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน ลูกหลานพญานาครวยเบิดพี่น้องเนาะ เหลือแต่ปู่นาคเนี่ยผู้เดียวบ่ทันได้รวยคัก <laughs> ด้วยบุญญาบารมี <laughs>
ครับ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทางช่องปู่นาคพาลาภ นี่ก็กำลังให้ลูกหลาน
แล้วมาเอาแก้วไปไว้ลูก
เก็บขอบไปแน่เลยแม่ ปวดไหมพ่อ
บ่
ปวดคักลูก ปวดจน
เออ เดี๋ยวก็เซาดอกลูก เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็หาย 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 ถ้ามันยาวต่อมาเรื่อยๆ เด้อ ต่อเรื่อยๆ ลูก เอาขึ้นทั้งต้นกล้วยพุ้น พาดขึ้นไปให้สูง เอาให้ยาวลูกนะ พาดขึ้นไป อย่าให้เงินตกหลากฟากดิน เออ ให้สูงไว้ ฝากไว้ ตั้งจิตอธิษฐานสาธุเด้อ ผู้ข้าฝากจตุปัจจัยในการสร้างองค์พระประธานหรือพระอีหยังต่างๆ ร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ ขอให้เป็นจตุปัจจัยผู้ข้าตกถึงพระนิพพาน เกิดชาติหน้าสันใดขอให้ผู้ข้าเกิดอยู่ในมนุษย์สมบัติ เทวดาสมบัติ ให้มีรูปทรัพย์รวยสวยรวยทรัพย์ อธิษฐานเอา ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ ดอกไม้โปรย ยังบ่ล่ะลูก เออ เอามาวางไว้นี่เด้อลูกเด้อ เออ ดอกไม้สำหรับโปรย ลองหันเข้ามาทางนี้จักหน่อยได้ไหม หันลำโพงเข้ามาทางด้านนี้สักหน่อย กูบ่ได้ยินเสียงเจ้าของ เออ พอ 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 เออ ส่ำนี้ล่ะ เอาไปไว้เฮือนจักสุดบ่หัวหน้าน่ะ เป็นตาม่วนดีแท้
ครับ สำหรับค่ำ
เออ มา
ครับ อยู่ที่ลานธรรมหนองทุ่งยางครับ ที่เบิกเนตรพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ สาธุ สาธุ ไปพร้อมกันครับ รอชมนะครับพี่น้อง ครับ แจ้งมีช็อตเด็ด ชมกันนะครับ รอชม
แบกเขาไว้อ้าย
ที่แล้ว รอชมนะครับ
ต่อบายศรีปากนาคได้นะพี่น้องที่มาถึงกันแล้ว พี่น้องอยากร่วมบุญร่วมกุศลนำกันเด้อ กับลูกหลานทางลานธรรมหนองทุ่มใหญ่ เงินทุกบาททุกสตางค์ เอาไว้ขุดนำบ่อก่อศาลาสร้าง ณ สถานที่ตรงนี้ ให้เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องทั้งหลาย มาอีกแล้วพี่น้องยาวๆ ยาวๆ พี่น้องยาวๆ สาธุ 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 นำลูกนำเต้าเด้อ ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นยังฮู้จักบุญจักคุณในการทำบุญทำงาน ทำบุญกุศลต่างๆ ลูก
ใจครับ ตอนนี้พญานาคครับ สายญาณสายบารมีของปู่พญา มาร่วมบุญกันสำหรับวันนี้ ขอทุกท่านที่เข้ามารับชม จงโชคดีสมหวังนะครับ ที่ได้ก็สำนักพุทธนา สำหรับวันนี้เป็นงานที่สองนะครับ วันนี้วันที่
ลูกอ่างเอ้ย เอารายชื่อไม่พอเด้อ รายชื่อจุดเทียนชัยมีไผแน่
ดอนสวรรค์
พร้อมแล้วทำพิธีไปเรื่อยๆ เลย
มีครูเดือนชัยนะครับ มาร่วมพิธีพร้อมสำหรับแรกนี่ครับ
เอาไปแล้วตั้งปีก่อน
พอมาถึงก็ได้มาไลฟ์สดให้ชมกัน ณ ที่ตรงนี้ครับ ที่ลานธรรมหนองทุ่งยาง อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่เวทีพญานาคเก้าเศียรนะครับ สาธุ สาธุ ไปพร้อมกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แชร์ไปในบุญเยอะสำหรับ
มื้อเช้านี่แดดนอกไปซื่อๆ นะพี่น้องเด้อ ครับ มื้อเช้านี่แดด
อากาศดีนะครับ
บ่ได้ลงกล้องพี่น้อง ข้าแต่ทำงาน ก่อนข้าแต่ทำงาน
เห็นเซ็ตดูๆ นี่บ่เป็นเหื่อเด้อพี่น้อง ย่างกาย เอาปูนห่างติดงานแต่เช้าพุ้น <laughs> ออกบ้านตั้งแต่ตี 5 จนเท่าเดี๋ยวนี้พี่น้อง ว่าสินอนพักผ่อนนอนบ่ได้ ว่าสิพักผ่อนนอนบ่ได้ ตาหลับแต่ว่าร่างกายมันบ่หลับพี่น้อง เพราะว่าหยัง กาแฟมันหลาย <laughs> บ่กินก็บ่ได้ <laughs> บ่กินก็บ่ได้ อยู่ในยันกาแฟ สายบุญทั้งหลายที่มาถึงตอนนี้กำลังหลั่งไหลมาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสายบุญสายทานสายบารมีพี่น้องปองปายทั้งหลาย เอากันมา โยเมกับน้องเติ้ลระวังรถไปยืนเล่นข้างๆ ลูกไป ขึ้นไปอยู่บนรถก็ได้ไป
ใช่ครับ ที่พร้อมนะครับ
หาหม่องจอดเด้อพี่น้องเด้อ หาหม่องจอดให้นั่น
ใช่นะครับ วิธีต่างๆ ก็จะไปกัน
เอาเก้าอี้มาให้ปู่พี่ มานั่งตั้งพี่ เอานั่งพี่ละ นำกันพี่ละ อ่ะ เว้าต่อจักหน่อยแหน่ เซาหันใจจักหน่อย เอา บัดนี้พบพ้อกับปู่เดือนชัยเด้อพี่น้องเด้อ
สิทธิวา โสวา อิติวา พลังจิตอรสติโก พลังธรรมปริยัติศีลธรรมพระพุทธเจ้าดาหันติ ข้าพเจ้ากับผม นายลักใจสร้างสุระ อดีตปู่เดือนชัย ธรรมวิจโยสร้างสุระ พลังอริยติอัสเมดาหัน เตดาหัน เตมิ นะโมพุทธายะ อัตโต ปริยันเตเวสะบรมตนผู้คนทั้งหลาย ปรมาเตนเคยเห็นผ้าดำๆ ประคำใหญ่ๆ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไป ชีวิตของคนเราอันไม่เที่ยง อริยันโต โสวริยตน บุญบาปมีจริงไม่แน่นอน ปริยัติอัสเต พลังศีล พลังธรรม พลังจิต พลังญาณ พลังสังขาร หู ตา ลิ้น กาย ใจ อาการ 32 ทำนองของธรรม อิมานิ มะยัง ภันเต สาธุ อรยันติ พุทธะปรังอเตมิ ธัมมะปะระหันโต สังฆะอรยันติ อิติปิติ ลิตติ ลิตติ โสมิ นะตัง สรณังคัจฉามิ จิตตัง ภคินิเม จิตตัง ปุริโส อิวา โสวา มกติน ศีลธรรมพุทธเจ้า ปรยตาสุปตก ด้วยเคารพศีลห้า อรยันโตโสปตา ขอบูชา ด้วยเคารพอรเตศีลแปด ปรยตา ขอบูชา อิโอมรหิตา ศีล 10 อรยันโตหัสมิ ขอบูชา 227 ที่ผ่านมา ปรหันโตโสปกตน กีวาหันโสอัตโตปะเกา เหล่าท่านหญิงชาย พระสงฆ์องค์เณร แม่ขาวแม่ชี พุทธชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ บ้านวัดโรงเรียน อรยันโตโสปการยตา สังขารอันไม่เที่ยง อรยตาสุปตัน สักวันปรยันเต อรมาตาสุปโกมังการยตะ เหมือนพระธรรมคำสอนสอนว่ากุศลาธัมมา อรมาตาสุปเตา มีแต่อกุศล กุศลปรยเตาที่เราทำ ปรยันโตโสปการยไต ไม่ว่าผู้ใดผู้หนึ่ง ทุกชาติ ทุกศาสนา อรยตาสุปโตโอมการยตา มีพระพุทธเจ้า มีพระธรรมเจ้า มีพระสงฆ์เจ้า พระอริยเจ้า อรยันโตโสปไต เทพไทเทวา รุกขเทวดา พระอินทร์ พระพรหม พระภูมิเจ้าที่ อรยันโตโสปรมาตา เราเลือกเกิดไม่ได้ บาปไผบุญมัน ดีชั่วอยู่ที่ตัวไผตัวมัน บาปบุญคุณโทษเกิดขึ้นได้ด้วยการกระทำไผมัน อรยตาสุปรมาติน ศีลธรรมทั้งหลายทุกคนรู้ อรยันเตเวสปตัด การปฏิบัตินั้นจะเหมือนกันหรือไม่ ฉันใดเล่า ปรมตะสุปตัม ผ้าดำๆ ประคำใหญ่ๆ รองเท้าไม่ใส่ ปัจจัยใส่ย่าม อรยันโตโสโมโทรยติมาการยตา เอมิมะมาการยตา ปรยันโตโสปตึง มาถึงกระปูหน้ากรยตาสุปเตอของพวกเธอท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้ากับผมอริยาจารย์ก็เรียนพ่อครูแม่ครูเดียวกัน ศีลธรรมพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน อรหังสัมมาสวากขาโต สุปฏิปันโน นะโมตัสสา ตัดออกสิ่งใดไม่ดี อรยันโตส้นมากล่าว ข้าพเจ้าได้สูตรได้เรียนได้เขียนได้อ่านหลายบทบาทพระคาถาธรรม อรยตาสุปเตเวสะปรยันโต พ่อสั่งพ่อสอน ครูสั่งครูสอนว่า ดีก็ทำดู ไม่ดีก็ทำดู อรยันโตสู้ๆ นะ ตักกรยันเตเวสะปตุ เอาให้บรรลุให้ได้ ตายเป็นตาย เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมา เหลียวบ้าก็ว่าดี อรยันโตส้นมรมติน การกิน การฉัน การเดิน การนอน การนั่ง กินเดินนอนนั่งเป็นการบำเพ็ญภาวนา ธรรมะธรรมาที่สอนไว้ อรยาตาสุปริเยหันโตโกมกตา ศึกขาราเพศอรยันตนส้นมกรยตา ด้วยไม่ได้เจตนา อรยันตาสุปติอยากสึกพอตาย อรยาตาก็สึกไม่ได้ทุกคนห้าม แก่แล้วจะไปทำอะไรกิน อรยันตนส้นมกรยตา ถ้าวันใดวันหนึ่งกรยมาตา รูปองค์คนนามปริยตาสุปตา ดวงศีลดวงธรรมปริยตาสุปไตย หรือว่าญาณสัมผัสใดสัมผัสหนึ่งอริยโตขี้โกงขี้เมา สรดูหริยหันติมังโกมังหริยะ มะอาอุเตมิมะกิปู่ฤาษีทั้ง108 หรัมปริยาแต่พ่อแก่แม่เฒ่า พ่อปู่แม่ย่าพ่อตาแม่ยาย อริยตาสุปรมาแตวกุมารแก้วกุมารทอง อริยเตาอย่างเราท่าน จิตของเราจะเป็นพญานาค จะเป็นปู่ฤาษี จะเป็นเทพเป็นพรหมองค์อินทร์พ่อศิวะแม่ศิวะอุมาเทวีรัศมีกาลี จะเป็นผีเป็นสางเป็นยักษ์เป็นมารไปได้ทั้งหมด บทบาทพระคาถาธรรมทั้งหลายทุกภาษาคือบทบาทพระคาถาธรรม อริยตาสุปตาตอนเป็นพระปรมาตาจึงบอกไว้ว่า มีตาให้ดู มีหูให้ฟัง มีดังให้ดม อริยันโตโสปเตนเหม็นหอมเราคงรู้ อริยตาตาเห็นรูปเห็นนามนั้นปริยตาเตเห็นแล้วปรมาโตเรามีความโลภความอยากไหม เห็นรถคันใหญ่เราไม่มีอะไรอยากได้เหมือนเขา เราอยากได้เราก็ต้องเป็นทุกข์ อรมาตาเมื่อเราเป็นทุกข์นั้นละบาปมาถึงตัวเราแล้ว อริยันเตเวสปตาวข้าพเจ้ากับผม อรมาตาผิดหรือถูกรับไว้แต่เพียงผู้เดียว จึงได้รับศิษยานุศิษย์ทั่วโลก อริยันโตโสปไตยผู้สนใจในธรรมลุบันดาล อริยันเตเวสปตอได้แสดงออกให้ชาวโลกเห็น อริยันตาสุปฏิวีสปติว่าไม่ดีก็กักขังว่าไม่ดีก็ฆ่าทิ้ง อริยันตนส้นมันจริยตะสุปไตยมีไว้อริยันโตโสปกตันยังจะได้ช่วยการช่วยงานกันไปอโหสิกรรม อโหสิปรหัตตาสุปฏิอิมกริยันโต เมตตากรุณาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา มาวันนี้ปรมาตากับปู่นาคหนูนาคนาคหนูปริยันโตโสปกรแต่ก่อนเป็นพระยานาคอริยันโตโสปกรมติอริยันโตโสมกรมตาสุตเตวโส บัดนี้เป็นหนูนาคนาคหนูอริยันโตโสปการยตะสุปตูหนูก็หนูปารมาตาภิกเนส่วนนามหาอริยันตาสุปตัววัวก็วัวปรมตะสุปรมตง องค์เทพองค์พรหมศิวะอรยันตา โอมารามาตานาคทั้งหลาย ปรมาตานมาตพุทธกาล อรยันตานมุจรินนาคราช ศรีสุโธนาคราช พุทธชงนาคราช มุจรินนาคราช อนันตนาคราช ปรยันตาสุปตุต มนุษย์นั่งอยู่ด้วยกัน อรยาตาคนหนึ่งมองเห็นว่าโอปู่ศรีสุโธ คนหนึ่งมองเห็นว่าปู่นาคพารวย ถ้าไม่ออก 17 ตายแท้ๆ ปรโยโตปู่นาคว่า อรยาโตสุปตูละดูเราเป็นยังไง อรยาตาสุปติ 974 674 ปรมัตตสุปโต โกนานะมกตาออกลาวฮานอยเมื่อแลง โอมิมะบัลลันติ อรยันโต สาธุ อรยันโต พุทโธ ธัมโม สังโฆ ปรมัตตสุปตุน ขอบใจขอบคุณเจ้าภาพลูกสาว อรยาตาสุปตันที่เห็นกันวันนั้น อรยันโต อรยาตาลูกอังคณา ปรมัตตสุปติน แกไม่ค่อยกินอะไรหรอก ปรมัตตอกแกเลยผอม เดินก็ยากตุ้มตุ๋ย ตุ้มตุ๋ย ปรหันโตโสปตู เหมือนปู่หนูสึกออกมาสัก 2 เดือน เดี๋ยวพุงมันก็ยื่นออก อรยาตักสุปรมาตัน เคยฉันมื้อละมื้อ วันละมื้อ ปรมาตัน บางวันแทบไม่ได้ฉัน อรมาตันลูกหลานถวายตั้งแต่ 4 โมงเช้า บ่าย 2 โมงยังสวดมะนองมะแนง มะนองมะแนง เพียงเจิกเจิกเจิก อรยันโตโสนิ พระมรยาตะสุปตู นั่นแหละ ตาดูให้เป็นธรรม หูฟังเสียงให้เป็นธรรม เอาใจเป็นกลาง สังขารเป็นหลัก ธรรมะธรรมาเทวดาทั้งหลาย โกมะกูริยัตเถิดวันมะกูริยัตติ อรยันตาสุปรมาตาย ธนาทั้งปวงปวงมะกะตง ของงดลง อริยโตโสปการมะเต เอวังเมสุตังนะมังมะมิ อิติอิติสุปโต ขอทุกคนมาในงานนี้ ปรมาตาสุปไตย กลับไปร่ำรวย มีเงินมีทอง มีโชคมีหมาน อริยตานสุมาตาน ทำการสิ่งใดให้บรรลุให้บันดาล ให้สำเร็จฉับพลันทันตา ฉับพลันทันใจด้วย
สาธุ อ่ะ บัดนี้เฮาก็มาเข้าสู่พิธีการเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอาตัวนี้ก็ได้พอ เอา ขอรายชื่อหน่อย ขอรายชื่อจุดเทียนชัยด้วยเด้อ ย้ายกล้องให้ปู่นำแน่ลูก ผู้ใดเอาไปไว้นำกันทั้งสองกันนะ ไปทางข้างนี้ก็ได้หม่องเดียว ไปทางข้างนี้หม่องเดียว ปู่นั่งตรงนี้หันหน้ามา เออ
รุด
เอามารายชื่อมา รายชื่อมา เอาธูปเด้อ ธูปแจกธูปเลยเด้อลูกเด้อ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลา แจกธูปคนละเก้าดอก เก้าดอกเลย ผู้ที่มาในงาน คือปู่เคยพาเฮ็ดนั่นแหละนะ แจกธูปคนละเก้าดอกไป คอนโทรล คอนโทรล ขอเบสตัวนี้นิดนึงลูกนะ เสียงพ่อวันนี้มันไม่ค่อย มันไปหลายงานแล้วลูก คอแห้งคือว่าสิบ่ได้พุ้นนะมื้อนี้นะ เช็ค เช็ค เออ เอาขึ้นเดี๋ยวพอจักหน้อยหนึ่ง เฉพาะไมค์ตัวนี้แหละ โอเค โอเค ลูกพอละ เอาธูป เอาธูปเดี๋ยวใครยังไม่ได้ติดบายศรีปากนาค ขอกราบเรียนเชิญเลยนะ ศรัทธาผู้ร่วมบุญทั้งหลาย เอารายชื่อมาเด้อพี่น้องเด้อ เราทำกันตั้งแต่หัวค่ำนะ เพราะว่านี่อากาศเย็นดี ได้เวลาฤกษ์งามยามดี เศรษฐีพระยาวันแล้ว กราบขอบพระคุณทุกสายบุญ ทุกสายญาณบารมี ตลอดถึงพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มาร่วมพิธีการในวันนี้ หาให้ครบลูก หาให้ครบ ผู้ที่มาจุดเทียนชัย มื้อนี้ไปบ้าน วัดกุดข่า เกือบ 100 กว่าหลังคา พี่น้องอ่านก็สิบ่ไหว <laughs> แล้วย้าย โอ้ย ดีใจนำพ่อครูเพิ่นนะ อีพ่อพระครูเพิ่นมื้อนี้ดีใจหลาย อยากได้ปู่นาคไปทำพิธีให้ ซ้อมเบิ่งปู่นาคอยู่ในช่องยูทูบหลายงานพี่น้อง ซั่วเพิ่นสิตัดสินใจได้ ซั่วเพิ่นสิตัดสินใจได้ เอาสมุติพราหมณ์ทั้งหลายมา ไปแจกธูปก่อนลูกไป ไปแจกธูปก่อนคนละเก้าดอก เก้าดอกครับพี่น้องเรา เอาธูปมาไว้นี่เด้อ จักหกดอกหรือ 108 ดอกก็ได้ หรือ 108 ดอกก็ได้ เอามาให้เจ้าภาพจุด บอกเล่า 90 ก่อน เอาหลวงปู่เรามาถึงแล้วเหรอ ลูกอัง อ๋อ หาเวียกให้ปู่หนูเฮ็ดกันนะ โอ้ย แนวเฮ็ด เอา พอ หาเวียกให้ผู้เฒ่าเฮ็ด เขาจะให้เป่าแต่สางยันแล้วไปล้ม
สวดก็มาลองป้องแป้ง มาให้เฮ็ดบอกลองป้องแป้งอยู่บ่
คืออีหลอกต่อคือ
โอ้ย จะมาเข้ากันคักไป
อ่ะ มาแล้วถือธูปคนละเก้าดอกเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดพิธีตามที่ปู่นาคเคยพาเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ เอาถือเก้าอี้เข้ามานั่งทางในพี่น้อง มาร่วมบุญร่วมงาน โฮมกันไว้ สามัคคีกันไว้ หนึ่งใจเดียวกันนะพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย ลูกหลาน บ่ว่าสิเป็นลูกหลานปู่พญานาค ลูกหลานพ่อแก่ พ่อร่างแม่ร่าง ทั้งหลายกายสังขาร ซึ่งผู้มีจิตใจใฝ่เป็นบุญ ใฝ่เป็นกุศลทั้งหลาย มื้อนี้มาร่วมบุญแล้ว มาทุกครั้งครับ ดีใจ เห็นลานธรรมได้รับความอบอุ่นครับ ของลูกอ่าง โอ้ ดีใจนำ คอยเห็นลูกขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างจากบ่มีอีหยังเด้พี่น้องนี่ เป็นเดินจงกรมปู่นาคมา มาพาลูกเฮ็ดลูกสร้าง มีหยังก็ปรึกษาพ่อ พ่อก็ให้คำปรึกษาลูกเต้าโดยที่ดีนะ คอยเฮ็ดขึ้นก็ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมขึ้น ได้รับความอนุเคราะห์จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทั้งเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์จากวัดต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับว่าแรงบุญ แรงศรัทธา เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันสิมีคนสรรเสริญและนินทาไปพร้อมกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นคำสรรเสริญเรายกย่อพอปั้น คำไหนนินทาเราตัดออก ถือว่าเป็นกำลังแรงใจ คือปู่นาคคือกันสมัยตะกี้ อยู่บ้านดีๆ เป็นหยังเป็นบ้าหยังมานุ่งขาวห่มขาวทั้งผัวทั้งเมีย ปี 2540 กว่า โอ้ สมว่าปู่นาคเป็นบ้าไปมา เราพาลูกพาหลานมากราบปู่นาคกันซุมื้อนี้พี่น้อง นะ มันบ่สำบายไปหาหมอบ่เซา มันก็มาหาปู่นาค <coughs> มันก็เซา เอาไปมามันเลยบ่กล้าด่าพี่น้องเนาะ ทุกวันนี้เห็นปู่นาคใหญ่กล้าหน้าบานมา พาลูกพาหลานมากราบ พี่น้อง นี่แหละเขาว่าคนไม้ล้มอย่าเพิ่งข้าม เห็นปู่นาคกินเหล้าเมายาอยู่ดีๆ มันเป็นหยังคือพากันเซา เซาตัว เพราะว่ามันเห็นว่ามันบ่ดี กินยามใดตื่นเช้ามาก็ฮากแอก กูจะบ่กินอีกแล้ว เพิ่นว่า โอ้ย หมู่มา มาหาเอาอีกคือเก่า แม่นบ่ปู่หนู <laughs> อีกพอเพิ่นแล้วนะพี่น้อง ผู้ลางคนว่า เอ้า พิจารณาเบิ่งซะก่อนพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันฮู้จัก พิจารณาเบิ่งคักๆ ซะก่อน พิจารณาเบิ่งซะก่อน ผู้ใดอย่างปู่นาคบ่สามารถเว้าออกสื่อได้นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มีสื่อช่องต่างๆ ออกทีวี ออกรายการต่างๆ ผู้ลางคนสิเห็นปู่หนูเพิ่นไปออกอิหยังติ๊กต็อกเนี่ย เขาไปเฮ็ดอิหยังบ่ ทั่วทีปทั่วแดน ขึ้นป่าไม้ไปใหญ่นักโอภู ขึ้นภูไวๆ ตึงงับตึงงับอยู่พุ้น ดังละพ่อเอ้ย บ่ได้ดังก็เป็นพระอีก <coughs> ให้เขาไปเฮ็ดไปเลย ปู่นาคว่าให้เขาเอาไปทำไปเลยนะ ถือว่าเขาสรรเสริญเยินยอเฮา แต่ละยอดวิวก็ไปเบิ่งได้เป็นแสน <laughs> เป็นแสนเป็นล้านพี่น้องเนาะ ออกมาอยู่คือปู่นาคนี่สบาย บัดนี้ปู่หนูเพิ่นสัญญาสาบานกับปู่นาคไว้ ต่อไปมาอยู่จังซี่แล้ว ให้ครองศีลธรรมห้า จะไม่เข้าไปดื่มไปฉันเรื่องสุรายาเมาอีกต่อไป จะกลับเนื้อกลับตัวมาเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของที่ดี บุญมันก็มี กรรมมันก็หลายพี่น้อง เฮาตัดกรรมซะตอนนี้ แต่ว่าบอกปู่เพิ่น อันนี้เป็นเทิงอ้าย เทิงอ้าย เพราะว่าเกิด 03 ปีชวดพร้อมพรศักดิ์ ส่องแสง ปู่นาคเกิด พ.ศ. 7 แล้วบัดนี้เป็นศิษย์รุ่นพี่เด้บัดนี้ เป็นลูกศิษย์ปู่ใหญ่ธรรมฝัน เต็มไทยสงฆ์ บ้านนาดอกไม้ หมอธรรมใหญ่ภาคอีสานที่สุด ปู่นาคก็ไปเป็นศิษย์รุ่นน้อง ต่อมาบ่กี่ปีพี่น้องนะ ไปฮักแพงมั่นแก่นกันมาจั่งซี้ ศิษย์พ่อเดียวแม่เดียวกัน ผู้หนึ่งล้ม ผู้หนึ่งก็ต้องดึงกันขึ้นนะ เห็นพี่น้องบ่ไป ปู่นาคดึงขึ้นเบิดลูกเต้าเหล่าหลานสู่ผู้สู่คนนะ มีโอกาสนะ คือลูกคือเต้าล่ะ เอาไปหาพ่อ พ่อเอ้ย มันเป็นหยังชีวิตจึงอับเฉาแท้ มันเป็นจั่งใด เฮาก็ไปเบิ่งซะก่อนว่าสิ่งที่เราทำมามันถูกไหม ถ้ามันไม่ถูก